สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการสมัครใช้หมอพร้อม station นะคะ ซึ่งเป็น แพลตฟอร์มของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ หมอพร้อม station เนี่ยเป็นระบบการรับข้อมูลผลการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ด้วย Antigen Test Kit หรือ ATK นะคะ ทั้งแบบ Professional Use ซึ่งจะใช้โดยบุคลากรทางการแพทย์และแบบ Home Use สำหรับการตรวจคัดกรองด้วยตัวเองนะคะ อ่าอันนี้ก็จะใช้ในร้านขายยานะคะ คลินิก หน่วยบริการต่างๆ ทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อมูลการตรวจ ATK เนี่ย มันจะไปโผล่ใน แอปพลิเคชันหมอพร้อมที่ทุกคนควรจะมีค่ะแล้วมาดูกันนะคะว่าหน่วยงานไหนที่สามารถสมัครเข้าร่วมหมอพร้อมได้บ้างนะคะลำดับแรกเลยก็จะเป็นคลินิกนะคะ ก็จะเป็นคลินิกทุกประเภทเลยที่ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องนะคะ เพราะว่าตอนสมัครเนี่ยต้องแนบใบอนุญาตเข้าไปด้วยนะคะสองนะคะก็จะเป็นร้านขายยา ร้านขายยาเนี่ยก็ต้องได้รับใบอนุญาต การขายยาด้วยนะคะ ขายยาแผนปัจจุบันนะคะ สาม โรงพยาบาล ทั้งโรงพยาบาลรัฐแล้วก็เอกชน รพสต หน่วยงานภาครัฐที่มีบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งก็หมายถึง เทศบาลที่มีกองสาธารณสุข มีบุคลากรทางการแพทย์ของอบจ.ก็ได้นะคะ แล้วก็อื่นๆ เช่น สถานประกอบการที่มีบุคลากรทางการแพทย์ไว้ประจำนะคะ โรงงานต่างๆนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเราจะมาดูนะคะว่าขั้นตอนการสมัครหมอพร้อม station เนี่ยทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยคลิกไปที่ Google นะคะ หรือว่า Chrome ก็ได้นะคะแม่คลิกไปที่ Google ก่อน เสร็จ พิมพ์คำว่า อันนี้ลบก่อนเนาะ พิมพ์คำว่าสมัครหมอพร้อม station อ่าสมัครหมอพร้อม station ขึ้นมาแล้วอ่าพิมพ์ไปนะคะ เสร็จคลิก ก็ขึ้นมาแบบนี้นะคะ กดตรงข้างบนสุดเลยหมอพร้อม station หรือว่าอันข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ หมอพร้อม station Index เหมือนกันนะคะอ่ะกดเข้าไป เสร็จ กด ที่เข้าสู่ระบบ หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านบนชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่าน หมายความว่าคุณสมัครเสร็จแล้วจะได้ชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่าน แต่ตอนนี้ เราจะเริ่มสมัครใหม่นะคะ ก็คือว่าเริ่มต้นเลย ก็คือดูที่ช่องเขียวๆด้านล่างนะคะ ใต้สุดเลยจะมี ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat เราก็กดไปที่ลงทะเบียนนะคะ เสร็จอ้าวกดเข้าไปค่ะ นี่จะมาหน้าจอนี้นะคะ จะเป็นแบบแสดงเจตจำนงเข้าร่วมหมอพร้อม station มีทั้งหมด สาม หน้านะคะ สังเกตดูข้างบนมี หนึ่ง สอง สาม พวกเราก็จะต้องกรอกข้อมูลนะคะ กรอกข้อมูลเพื่อจะสมัครเข้าไปนะ ข้อหนึ่งเลยเขาบอกว่าต้องกรอกข้อมูลผู้ยื่นคำขอ อ่า หน่วยงานของดิฉันจะเป็นหน่วยงานภาครัฐที่มีบุคลากรทางการแพทย์ เป็นเทศบาลนะคะ ชื่อ อ่ะ ชื่อใส่ชื่อไป กอง จริงๆเป็นชื่อคนนะ แต่อันนี้เป็นชื่อสมมติกองสาธารณสุข อ่า นามสกุลและสิ่งแวดล้อม อายุ อ่ะ อายุเท่าไหร่ อายุ สี่สิบ ปี สัญชาติไทย เลขประชาชน สามห้าหกศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์ศูนย์เก้าหกเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด อ่ะ เลขที่ใบประกอบวิชาชีพ อ่ะ ใส่เข้าไป เลขที่ใบประกอบวิชาชีพแสดงว่าผู้ขอใบอนุญาตเนี่ยก็ต้องมีเลขเลขใบประกอบวิชาชีพนะคะ เลขใบประกอบวิชาชีพ อ่ะ ใส่เข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ สมมติใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยที่อยู่ อันนี้ต้องกรอกนะคะ หกสิบเจ็ด ใส่เข้าไป อ่ะ เดาไปก่อนหมู่บ้าน ดีจังเลย หมู่สาม ตอกอะไรตอกจันถนนเชียงใหม่ อ่ะ เลือกจังหวัด จังหวัด สมมติ อ่ะ จังหวัดลพบุรี อ่ะ เสร็จก็เลือกอำเภอเมืองลพบุรี ตำบล อ่ะ ดูซิ ตำบลมีอะไร กกโก รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์สองหนึ่งสี่ ก็ว่าไป อันนี้คือเป็นสมมติทั้งหมดนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า หก สอง อ่ะ อีเมล เป็น ใส่อีเมลของเรามีหน้าที่อะไรอ่ะสมมติเราเป็นอ่ะดูซิบุคลากรทางการแพทย์ชนิดไหนประเภทไหนมีแพทย์พยาบาล เภสัชกรนักเทคนิคการแพทย์อ่ะสมมติเป็นอ่ะพยาบาลเสร็จประเภทนี่ประเภทข้างล่างของเราที่ขอเนี่ยเป็นประเภทไหนก็จะมีร้านขายยาคลินิกโรงพยาบาลหน่วยงานภาครัฐนะคะหน่วยงานเอกชนอื่นๆหน่วยงานกลางนะคะของเราเป็นหน่วยงานภาครัฐอ่ะคลิกไปเสร็จกดถัดไปนะคะคะต่อมาหน้านี้นะคะ หน้าจอเนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลสถานพยาบาลประเภทเนี่ยมันเจาะลึกเข้ามาจากประเภทที่เราเลือกนะคะก็คือประเภทโรงพยาบาลหรือหน่วยงานภาครัฐนะคะชื่อ หน่วยงานของเราเป็นเทศบาลนะคะ ตำบล ดี ดี อ่าสาขาไม่มีรหัสหน่วยบริการห้าหลักรหัสหน่วยบริการห้าหลักเนี่ยถ้าเทศบาลมันจะมีเลข ของสปสชนะคะของโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีเลขของเขาเหมือนกันอันนี้เป็นที่รู้กันนะคะเรากรอกไปนะคะห้าหลักอ่ะสมมติกรอกไป อ่ากรอกไปอันนี้สมมติขึ้นมานะคะอ่ะที่อยู่ นำข้อมูลจากผู้ยื่นคำขอมาใช้ที่อยู่ของสำนักงานกับผู้ยื่นคำขอที่เดียวกันหรือเปล่าถ้าสมมติที่เดียวกันก็คลิกตรงนี้แต่ถ้าคนละที่เราก็กรอกเข้าไปนะคะอ่ะสมมติว่าที่อยู่เดียวกันคลิกตรงนี้จังหวัด เหมือนกันเสร็จเรียบร้อยละติจูดลองติจูดถ้ารู้ก็ใส่ไม่รู้ไม่ใส่ก็ได้นะคะประเภทใบอนุญาตอ่ะดู ของเราเป็นอะไรนะคะอ๋ออันนี้เป็น ที่เราอยู่เป็นคลินิกเวชกรรมทันตกรรมคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์คลินิกกายภาพบำบัดนี่นี่นี่ถ้าเป็นคลินิกก็ใส่คลินิกแต่ของเราไม่ไม่ได้เป็นคลินิกนะ ก็ไม่ใส่ไปก็ได้เสร็จแล้วอันต่อมานะคะประเภทใบอนุญาต ประกอบกิจการสถานพยาบาลตามลักษณะของสถานพยาบาลและลักษณะการให้บริการพอเราไม่ได้กรอกข้างบนอันข้างล่างนี้ก็ไม่ใส่นะคะ ก็ใส่เป็นคลิกจากอันเดิมมานะคะกองสาธารณสุขเสร็จเรียบร้อย อ่าเรียบร้อยก็คลิกถัดไป เสร็จแล้วนะคะ เขาจะแจ้งให้ทราบว่า แบบแสดงเจตจำนงของหมอพร้อมเนี่ยก็คืออ่านให้ละเอียดนะคะ ก็คือว่าพอเราสมัครเสร็จแล้วได้รับการอนุมัติเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะ เราจะต้อง ตกลงรักษาข้อมูลที่เป็นความลับและไม่เปิดเผยข้อมูลสำหรับ คนที่เราตรวจ เอ ที เค ให้ผลเป็นยังไงก็แจ้งให้เฉพาะเจ้าตัวทราบนะคะ อันนี้เราต้องคลิกตรงนี้ให้เป็นตกลงเสร็จแล้วก็กดตกลงมุมล่างขวามือนะคะ สีเขียวๆนี่นะคะ อ้าวเขาจะขึ้นให้ ดาวน์โหลดเอกสารประกอบการสมัครสมาชิก ประเภทโรงพยาบาลหรือหน่วยงานของรัฐ เสร็จอันนี้เราต้องกดดาวน์โหลดเอกสารเพื่อทำรายการถัดไป ซึ่งมันเป็นเอกสารที่ต้องกรอกข้อมูลเหมือนที่เรา กรอกในหมอพร้อม station เมื่อกี้เนี่ยนะคะ ที่เราสมัครนะคะ คลิกตรงที่สีน้ำเงินเนี่ยนะคะ ตรงที่ให้ดาวน์โหลดคลิกเข้าไปหน้าตาเอกสาร เป็น แบบนี้นะคะ นี่ไงข้อมูลเหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้ อันนี้เราต้องกรอกเป็น ใช้ปากกากรอกก็ได้หรือว่าจะเอาไปพิมพ์ก็ได้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยนะคะ ต้องติ๊กขีดถูกตรงที่ตกลงรักษาตรงที่ช่องข้างล่างเนี่ยนะคะ ตกลงรักษาข้อมูลที่เป็นความลับและไม่เปิดเผยข้อมูลนะคะ แล้วก็ ชื่อตรงด้านบนเนี่ยผู้ยื่นคำขอถ้าเป็นเทศบาลก็จะเป็นผอ.กองสาธารณสุขนะคะ แล้วก็ ด้านล่างผู้อนุมัตินะคะ จะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลหรือว่า ผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานก็จะเป็นนายกเทศมนตรีของแต่ละ แต่ละเทศบาลนะคะ ทีนี้มาดูหลักฐานที่เราจะต้องเตรียม อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าเราจะต้องไปดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดลงไปเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ มาดูเอกสารหลักฐานอันที่หนึ่งนะคะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ยื่นคำขอและบุคลากรทางการแพทย์ที่ เป็นผู้ให้บริการประจำหน่วยงาน พร้อมรับรองสำเนาถูกต้องทุกคนนะคะ สมมติว่าในหน่วยงานของเรามีพยาบาล ห้า คนที่จะต้องตรวจ เอ ที เค ให้ประชาชนก็ต้องแนบมาทุกคนนะคะ พร้อมด้วยลำดับที่สองนะคะ สำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะคะ ทุกคนจะต้องมีใบอนุญาตนะคะ ทั้งแพทย์พยาบาล เภสัชกร เทคนิคการแพทย์นะคะอ่าอันนี้ก็ต้องเซ็นรับรองสำเนาแล้วก็ สแกนทุกคนนะคะ สาม แบบแสดงเจตจำนง เข้าร่วมหมอพร้อม station สำหรับโรงพยาบาลนะคะ แบบแสดงเจตจำนงก็จะแยกไปตามคือหัวข้อมันก็แต่ละแต่ละแต่ละหน่วยงานเนาะคลินิกก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ แต่ว่าใกล้เคียงกันนะคะ หรือว่าร้านขายยาก็จะเป็นอีกแบบนึง อันนี้เป็นของโรงพยาบาลหรือว่าหน่วยงานภาครัฐก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกอันเนี่ยทั้งสามอย่างเนี่ยต้องสแกนเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ อันนี้ต้องเตรียมไว้ให้พร้อมก็คือเนี่ยแหละค่ะ นี่เลยเรียบร้อยสแกนเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีใบอนุญาตต่างๆ ก็สแกนไว้ด้วยนะคะะต่อไปทำยังไงต่ออกลับไปดูหน้าเมื่อกี้เหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยถัดไปอพอเปิดหน้านี้มาปุ๊บก็จะเป็นเอกสารที่เราสแกนเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อันนี้ต้องดาวน์โหลดเป็นไฟล์เอกสารให้เขาไปนะคะ แนบไปด้วยนะคะหนึ่งนะคะก็จะมีสำเนาใบอนุญาตให้ดำเนินการสถานพยาบาลนะคะ หน้านี้น่าจะเหมือนกันหมดทุกคนนะคะ เหมือนกันทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนคลินิกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะสำเนาใบอนุญาตอ่าคลินิกก็ต้องมีนะคะ ร้านขายยาก็ต้องมี อันนี้ก็ต้องสแกนแนบไปนะคะสองสำเนาใบอนุญาตประกอบกิจการ อันนี้ก็ต้องแนบไปนะคะสามสำเนาบัตรประชาชนผู้ยื่นคำขอ ผู้รับใบอนุญาตและผู้ประกอบวิชาชีพร่วมทุกคนนะคะสี่สำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ใบอนุญาตประกอบโรคศิลป์ ผู้ยื่นคำขอ ผู้รับใบอนุญาตและผู้ประกอบวิชาชีพร่วมอ่ายื่นไปห้าสำเนาวุฒิบัตรหรือหนังสืออนุมัติบัตรหรือหนังสือรับรองกรณีเป็นคลินิกเฉพาะทางนะคะหกแบบแสดงเจตจำนงเข้าร่วมหมอพร้อม station อันนี้สำคัญมากนะคะ ก็ที่ดาวน์โหลดเมื่อกี้เนาะต่อไปเสร็จก็คลิกลงทะเบียนนะคะ หลังจากคลิกลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็จะได้ reference code มานะคะ อันนี้ต้องจดไว้หรือว่าเซฟไว้เลยนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม วันเราจะไปคลิกตรวจสอบผลอนุมัติผลการลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ต้องใส่ reference code เข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวอีก สอง วันเรามาดูกันว่าผลการสมัครของเราเนี่ยได้รับการอนุมัติหรือเปล่านะคะ กดลงทะเบียนนะคะ กดไปเลย อันนี้กดให้ไม่ได้นะ เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดเมื่อกี้นี่ติ้งต่างมาอ้าว ต่อไปเราจะมาเช็คว่าผลการลงทะเบียนของเราเป็นผลหรือเปล่าได้รับการอนุมัติหรือยัง เหมือนเดิมค่ะ เข้าไปที่ Google นะคะ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่าหมอพร้อม station หรือสมัครหมอพร้อมอันไหนก็ได้ที่เราที่เราพิมพ์ไว้นะอ่าเข้ามาหน้าจอนี้เหมือนเดิม กดเข้าสู่ระบบอ่าเห็นไหมว่า จะมีตรวจสอบสถานะนะคะอ่าเราก็คลิกเข้าไปตรวจสอบสถานะด้านล่างเลยนะคะ ที่ในบล็อกสีเขียวนี่นะคะ ตรวจสอบสถานะ อ้าว นี่เห็นไหม ให้กรอกเลขประจำตัวประชาชน อ่ะ เราก็กรอกไปเลขประจำตัวประชาชน ตึ๊ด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  reference code reference code ก็จากที่เราได้มาหลังจากเรายื่นลงทะเบียนแล้วนะคะ อ่ะ สมมติ อ่ะ กดไป reference code ปุ๊บ ก็กดค้นหา อันนี้แจ้งมาว่าอนุมัตินะคะ ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะคะ ชื่อผู้ใช้งานแล้วก็รหัสผ่าน อันนี้ต้องจำไว้นะคะ หรือจดไว้เพราะมันยาวจำไม่ได้แน่ๆนะคะ อ่าพอการสมัครของเราได้รับการอนุมัติแล้วเรียบร้อยนะคะ เสร็จเราจะเข้าใช้งาน เราตรวจ เอ ที เค ให้ละ วันนี้สามคนเราจะไปบันทึกผลทำยังไงมาดูกันนะคะ เข้าไปที่หมอพร้อม station เหมือนเดิมก็เข้าไปที่ Google นะคะ คลิกคำว่าหมอพร้อม station นะคะ คลิกเข้าไปเป็นหน้าจอนี้เหมือนเดิมก็เข้าสู่ระบบนะคะ อย่างที่แจ้งนะคะ พอเขาแจ้งว่าอนุมัติเขาจะให้ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านมานะคะ ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านอันนี้ เราต้องจดไว้นะคะ เพราะว่าจำไม่ได้แน่ๆ ยาวมาก คลิกใส่ชื่อผู้ใช้งาน อันนี้ก็ใส่เข้าไปนะคะ จริงๆแล้วต้องใส่เข้าไปนะ แต่ว่าอันนี้ล็อกไว้แล้วนะคะอ้าวเข้าเสร็จแล้วเข้าสู่ระบบค่ะ คลิกเข้าสู่ระบบปุ๊บ อ้าวหน้าจอเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหน้าจอของหมอพร้อม station นะ เสร็จปุ๊บเราจะบันทึกผลตรวจ เอ ที เค เข้าไปตรงสามขีดด้านบนนี้ค่ะ กดเข้าไปสามขีดด้านบนซ้ายมือเนี่ยนะคะ กดตึ๊บ อ้าว หน้าจอจะเจอแบบนี้เห็นไหมคะ ด้านล่างก็จะลงมาเขียนว่าการตรวจ เอ ที เค นะคะ อ่ะ คลิกเข้าไปเลย ตรงการตรวจ เอ ที เค ยืดออกมาก็จะเป็นบันทึก เอ ที เค Import เอ ที เค อ่ะ มาดูบันทึก เอ ที เค อ้าว การบันทึก เอ ที เค ของเราในวันนี้นะคะ เราบันทึกใครไปบ้างนะคะ มันจะขึ้นหน้านี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าเราจะเพิ่มผลการตรวจ เอ ที เค ทำยังไง เห็นไหมคะ ตรงนี้บรรทัดที่สองลงมาเนี่ย อ้าว ไม่ต้องบรรทัดที่สอง บรรทัดแรกเลย บันทึกผลการตรวจ Antigen Test Kit มีคำว่าเพิ่มนะคะ สีเขียวเนี่ยนะคะ เพิ่มคือคนไทย เพิ่มชาวต่างชาติสีฟ้านะคะ เอาเราเพิ่มคนไทยไปกดเพิ่มนะคะ เสร็จ อ้าว ทีนี้เวลาตรวจ เอ ที เค เราก็ต้อง มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้เข้ารับการตรวจอาใส่เข้าไป ใส่ของตัวเองไปก็ได้อะ อ่ะค้นหาเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าจอนี้นะคะ เป็นชื่อของคนที่เราตรวจเลยนะคะ ต้องใส่เลขบัตรประชาชนให้ถูกนะ แล้วก็ดูดีๆว่าชื่อตรงหรือเปล่านะคะทุกอย่างตรงไหมนะคะ ก็มาดูหน้าจอท้ายนี่นะคะ ข้อมูลที่เราจะต้องกรอกเข้าไปก็คือข้อมูลผลการตรวจนะคะ ก่อนอื่นเลยชื่อผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ ตรงจุดที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยนะคะ เป็น เอ ที เค ที่เราตรวจให้เขาเนี่ยเป็น Home Use หรือ Professional Use นะคะ เราก็คลิกเข้าไปอ่ะของเราสมมติเป็น Professional Use เราก็กดตรง Professional Use เสร็จกรุณาเลือกอ่ะคลิกเข้าไปซิให้เลือกอะไรเนี่ยก็คือเลือกชุดตรวจว่าชื่ออะไรนะคะ ดูมันแบบเยอะแยะมากมาย ใช้วิธีพิมพ์เอานะคะ พิมพ์เสร็จแล้วมันจะขึ้นนะคะ สมมติว่าอ่ะพิมพ์ เอส เอ อ่ะชุดตรวจของเราคือ S A R โค อ่านี่เลย อันแรกสมมุติชุดตรวจของเราคืออันแรกนี้ก็คลิกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย สาเหตุการตรวจนี่มีให้เลือกอ่านดีๆอ่าตรวจก่อนทำหัตถการหรือตรวจเพื่อจะไปคัดกรองตามเกณฑ์ของสถานศึกษาหรือตรวจเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่างๆอ่านให้ดีเสร็จอ่ะแล้วคลิกนะคะตรวจก่อนทำหัตถการสมมติมีประชาชนมาขอตรวจนะคะพรุ่งนี้จะไปทำหัตถการที่โรงพยาบาลอ่ะเราก็คลิกไป ผลการตรวจเป็นยังไงพบหรือไม่พบให้คลิกเข้าไปนะคะอ่ะไม่พบเรียบร้อย พอไม่พบเสร็จนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยมีหมายเหตุไหมหรือว่าอะไรยังไงก็ใส่เข้าไปหรือไม่ใส่ก็ได้ถ้าไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็กดบันทึก พอกดบันทึกปุ๊บผลเนี่ยมันจะไปโผล่ที่แอปพลิเคชันหมอพร้อมของแต่ละคนนะคะมาดูซิการระบุผลเนี่ยนะคะต้องระบุเป็น real time นะคะ เพราะว่า เอ ที เค เนี่ยมันอยู่ได้ผลเขาเนี่ยรับรองแค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนาะพอตรวจปุ๊บรู้ผลแล้วก็มากรอกเสร็จเลย เพราะว่ามันแก้เวลาไม่ได้นะคะอืมเสร็จอ่ะกดเรียบร้อย ต่อไปมาดูซิที่เราบันทึกผล เอ ที เค ไปเมื่อกี้มาโผล่ที่หมอพร้อมหรือยังนะคะ เช็คเข้าไปนะคะที่แอปพลิเคชันหมอพร้อมนี่กดเข้าไปเลยเสร็จอ่าหมอพร้อมขึ้นแล้วเรียบร้อยค่ะอ้าวอันนี้หมอพร้อมของเราเองนะคะ มาดูซิ นี่มุมซ้ายมือนี่เลยนะคะ มุมซ้ายมือนี่เลย เขาให้ เอ ที เค ผลตรวจ เอ ที เค หรือว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ก็กดเข้าไป อ้าว มาดูสิ ผลตรวจ เอ ที เค ให้ดูหน้านี้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ เราก็สามารถเอาผลเนี้ย สมมติเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่เขาบอกว่าถ้าจะเข้าเที่ยวเนี่ยจะต้องมีผล เอ ที เค ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อ่ะเขาก็มาดูดิว่าผลการตรวจเป็นยังไง อ่ะ อันนี้โชว์ให้เขาดูได้เลย เพราะว่าอันเนี้ยรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาเลย เอาผลนี้ให้เขาได้เลยนะคะ สีเหลืองๆนี้ก็จะบอกว่าวันที่ตรวจ เวลาที่ตรวจนะคะ แล้วก็ชื่อผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ ประเภทผลิตภัณฑ์ แล้วก็ผลการตรวจเนี่ยนะคะสำคัญนะคะ ไม่พบเชื้อนะคะ ตรวจที่ไหนก็จะแจ้งไว้ในนี้นะคะ วันนี้หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่มีความสนใจจะสมัครหมอพร้อม station นะคะ มันช่วยให้เราทำงานได้อย่างรวดเร็วจริงๆนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ